เรามาดูเรื่องของการลงทุนของกองทุนประกันสังคมกันบ้างนะครับเพราะหลายคนเราอาจจะได้เรื่องราวต่างๆ
ค่ะ
แต่อาจจะไม่ได้รู้นะครับว่า asset under management ของเขาเนี่ยเป็นเท่าไหร่กันแน่ แล้วก็ไส้ในของการลงทุนของเขาเนี่ยในกองทุนประกันสังคมนั้นเป็นเท่าไหร่กันบ้าง อันนี้จากข้อมูลรายงานสถานการณ์การบริหารเงินลงทุนนะครับของกองทุนประกันสังคมนะครับ อันนี้สิ้นปี 67 ก็คือตั้งแต่จบวันที่ 31 ธันวาคมนะครับพบว่ากองทุนประกันสังคมนะครับมี asset under management หรือว่าสินทรัพย์ภายใต้การจัดการมูลค่า 2.657 ล้านล้านบาทด้วยกันนะครับแบ่งเป็นการลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความมั่นคงสูงเนี่ย 71.58% ก็มูลค่าคือ 1.9 ล้านล้านบาท ส่วนอีก 28.42% ลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยง เช่น หุ้นไทย หุ้นต่างประเทศ กองรีทแบบนี้เป็นต้น ก็มูลค่าเนี่ย 755,000 กว่าล้านบาท พอร์ตประกันสังคมมูลค่า 2.657 ล้านล้านบาทนี้ ยังคงแบ่งได้อีกรูปแบบหนึ่งครับ ก็คือเป็นการลงทุนในสินทรัพย์ในประเทศ 67.74% ก็คือ 1.8 ล้านล้านบาท และหลักทรัพย์ต่างประเทศ 32.26% 857,000 ล้านบาทนะครับ ทีนี้ข้อมูลของตลาดทรัพย์พบว่าในพอร์ตนะครับกองทุนประกันสังคมที่ลงทุนหลักทรัพย์ภายในประเทศเรา 1.8 ล้านล้านบาท มีการถือครองหุ้นไทยประมาณนะครับ100 หลักทรัพย์ ก็ประมาณ 200,000 ล้านบาท แต่ทั้งนี้กระจุกตัวครับอยู่ในบริษัทที่มีขนาดใหญ่และมูลค่าเยอะที่สุดในตลาดเนี่ยเป็นหลักเลย หุ้นเหล่านี้ครับเป็นหุ้นที่อยู่ในพอร์ตการลงทุนมาหลายปีแล้ว หากไปติดตามราคาหุ้นของบริษัทเหล่านี้จะพบว่า 13 จาก 15 บริษัทให้ผลตอบแทนนะครับนับตั้งแต่ต้นปีก็คือ year to date ติดลบไปแล้ว ซึ่งคิดเป็นมูลค่าที่หายไปมากกว่า 8,900 ล้านบาท หากกองทุนยังคงถือครองแบบไม่เปลี่ยนแปลง เป็นผลมาจากสภาพหุ้นไทยแหละครับที่เราเห็นและเรารายงานกันบ่อยมากเลย อยู่ในภาวะตลาดหมีมานานกว่า 3 ปี ภาพรวมเศรษฐกิจไทยโตต่ำกว่าประเทศเพื่อนบ้าน แนวโน้มเงินลงทุนไหลออกอย่างต่อเนื่อง ประธานกรรมการประกันสังคมมองว่าถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปโดยไม่มีการปรับกลยุทธ์การลงทุน กองทุนประกันสังคมมีแนวโน้มที่จะกลายเป็น set zero คือเงินที่รับเข้ามา 100 ก็จะออกไป 100 อย่างแน่นอน ดังนั้นครับประกาศล่าสุดสิ้นปี 67 สำนักงานประกันสังคมจะมีการปรับกลยุทธ์การลงทุนนะครับตั้งแต่ปี 68 ถึง 70 เป็นการลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงเพิ่มขึ้นเป็น 60% และสินทรัพย์มั่นคงลดลงเหลือ 40% พร้อมตั้งเป้าในการสร้างผลตอบแทนกลับมา โดยการขยายการลงทุนไปที่ต่างประเทศนะครับเยอะขึ้น เช่น หุ้นสหรัฐ หุ้นยุโรป หรือว่าญี่ปุ่นมากขึ้น ทีนี้ลองมาดูหุ้นที่มีมูลค่า 5 อันดับแรกนะครับของกองทุนประกันสังคมที่ถือมีดังต่อไปนี้แหละครับ ถ้าดูตามนี้ Advance PTT SCB BDMS แล้วก็ KBank นะครับพบว่า มีมูลค่าการเปลี่ยนแปลงถ้าเป็นแบบ year to date นะครับที่เป็นบวกครับจะมี SCB เปลี่ยนแปลงนะครับ 5.13% ที่เป็นบวกนะครับมูลค่าเปลี่ยนแปลงก็คือจะเป็นมูลค่าเนี่ยบวกขึ้นมา600กับ4ล้าน ส่วนที่เหลือถ้า top 5 เนี่ยก็พบว่าลดลงอย่างต่อเนื่องทั้งหมดเลย และถ้าเกิดดูเต็มตารางเลยนะครับก็จะพบว่ามีตัวที่บวกเนี่ยนอกจาก SCB นะครับที่ปรับขึ้น 5.13% year to date ก็จะมีอีก1ตัวครับนั่นก็คือ CPF บวก 4.35% นะครับก็คือบวกไป240ล้านบาท มีตัวที่เป็นศูนย์คือเสมอตัว2ตัว WHART นะครับกับ FR REIT 2ตัวนะครับส่วนที่เหลือก็จะแดงเป็นตับดังที่เห็นนี่แหละครับ
ขาดทุนสุทธิเยอะทีเดียวนะคะ จริงๆ 2.6 ล้านล้านบาทเนี่ยจริงๆ ในมุมของผู้ลงทุนเนี่ยเชื่อว่าก็อยากจะให้
อืม
fund manager เนาะมา
อืม
voice หน่อยเนาะว่าการบริหารจัดการกองทุนประกันสังคมของเขาเนี่ยใช้กลยุทธ์แบบไหนมีการปรับพอร์ตไหมนะคะเลือกหุ้นเลือกกองจากอะไรนะคะเพราะว่าขนาดเงินลงทุนแค่หลักพันหลักหมื่นล้านเวลาลงทุนผ่านกองทุนรวมเนี่ยเรายังสอบถามไปยังบลจ.ได้เลยแต่นี่ต้อง
อ่า อืม อือฮึ
2.6 ล้านล้านบาทนะคะยังไงก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งมาตรการละกันนะคะที่นำเสนอให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างกองทุนประกันสังคมค่ะเชื่อว่าผู้ประกันตนอยากจะอยู่ในระบบนะคะแล้วก็หวังว่าจะได้รับการดูแลแต่สิ่งสำคัญก็คืออยากจะให้มีการ
ต้อง
communicate การสื่อสารให้มากขึ้นให้โปร่งใสขึ้นด้วยนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth ค่ะ